ตรีนะคะ แล้วก็ผู้สูงอายุแล้วก็ชมรมตอริกีปัสนะคะของเทศบาลตำบลเทพานะคะ เป็นศิลปะอันงดงามนะคะของคนในท้องที่ในชุมชนนะคะร้อยเรียงออกมาเป็นท่ารำอันสวยงามผ่านทางบทเพลงนะคะพร้อมด้วยเครื่องแต่งกายอันงดงามที่แสดงถึงเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของความเป็นคนในท้องที่ ขบวนสามารถเดินต่อไปได้เลยนะคะ ต่อมานะคะขบวนเจ้าเจ้าเมืองเทพาค่ะเดิมเมืองเทพาปกครองด้วยเจ้าเมืองเทพาดูแลความสงบบริหารราชการบำบัดทุกข์บำรุงสุขของประชาชนจนกระทั่งในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า การปกครองเมืองเทพาในระบบเจ้าเมืองจึงสิ้นสุดลง ปัจจุบันอำเภอเทพามีนายอำเภอเทพาบริหารงานราชการของอำเภอและเทศบาลตำบลเทพาก็ได้รับการบริหารงานโดยนายกเทศมนตรีตำบลเทพาคณะผู้บริหารจึงได้ก่อเกิดขบวนอัตลักษณ์ย้อนรอยวิถีประเพณีเมืองเทพาขึ้นในวันนี้ ขอเสียงตบมือและแรงใจแรงเชียร์ให้กับเทศบาลตำบลเทพาด้วยค่ะ